ສະบายดีเบิดทุกคนเนาะ อ่า มื้อนี้บ่าวมุ้ย Chanel สิพามาเบิ่งการเรียนเกษตร อ่า ทดลองเกษตรเนาะ การเรียนมีหลายอย่าง อ่า อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเนาะ จะปลูกใส่ในกระถางเลยเนาะ อ่า มีทรายสด แล้วก็ผสมฝุ่นที่เราห่อนไว้ฝุ่นไฟนี่แหละเนาะ อ่า ปลูกผักบุ้งก็ขึ้นแล้วเนาะ นี่เนาะ ตั้งใส่น้ำเลยแต่บ่ให้น้ำท่วมเนาะ แล้วก็มีข่าปลูกใส่กระโถลองเบิ่งเนาะ ก็ทรายสดใส่ฝุ่นไฟคือเก่าเนาะ อันนี้ก็ได้ผลอยู่เนาะ แต่นี่ก็ปลูกโดนแล้วเนาะ นี่เมื่อเช้าหาก็เอาหน่อไปกินที่หาหน่อแต่ก็ขึ้นหลายอยู่เนาะนี่ขึ้นหลายอยู่เนาะนี่ได้ผลอยู่ อันนี้หมากเผ็ดเนาะเอาเบิ่งว่าเผ็ดสิดกบ่นี่มีหมากโมแน่อันนี้ก็หมากถั่วแน่เนาะนี่อ่านี่เนาะหัวสิไคเนาะอ่าตัวนี้ก็ปลูกโดนเติบมันงามอยู่พอเดียวกำลังขึ้นเนาะก็ทรายผสมฝุ่นคือเก่าเนาะอันนี้ก็อ่ามีหอยเนาะหอยเชอรี่ดอนน้องหอยเชอรี่ดอนแต่ก็มาดัดแปลงไส้อันนี้หอมป้อมเนาะหอมป้อมอ่าใส่ตุกน้ำหอมบัวใส่น้ำเนาะบ่ต้องหดทรายผสมฝุ่นคือเก่าเนาะทรายสดเนาะเฮาเบิ่งว่ามันสิได้หมากได้ผลงามดีปานใดเนาะอ่านี่ก็ผักกะแยงเนาะได้มาน้อยเดียวเนาะอยู่หัวบ้านนี่แต่ก็ให้มันแตกมันแตกบ่เนาะใช้วิธีนี้อันนี้ก็หมักถั่วเนาะหมักถั่วก็พร้อมสิเอาไปลงค้างแล้วเนาะนี่เพาะใส่กระถางแล้วก็สิย่อไปใส่ค้างพุ่นเนาะอ่านี่คือเก่ามีผักบุ้งมีหอมป้อมเนาะมีหอยเชอรี่เนาะคือเก่าเนาะมีปลาหางนกยูงเนาะอ่ะนี่หอมป้อมเฮ็ดสองระบบสองระบบอันนี้อ่าใส่ทรายแล้วก็จุ่มน้ำไปเลยบ่ต้องหดอีกวิธีหนึ่งก็คืออ่าอันนี้เนาะเราทดลองใส่ใส่ตุกเนาะอ่าเลี้ยงใส่ตุกใส่น้ำอย่างเดียวบ่ใส่ฝุ่นเนาะบ่ได้ใส่สารเคมีหยังว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแต่มันก็ขึ้นเนาะนี่แต่ว่าวิธีนี้นี่จะเจริญเติบโตช้าเนาะช้ากว่าตัวเราใส่ปอกใส่ทรายเนาะอันนี้จะช้ากว่าหน่อยหนึ่งเฮ็ดจั่งซี้เนาะอายุส่ำกันเบิดเนาะแต่ว่าให้ใหญ่ช้ากว่าเนาะ ได้ใช้ทดลองเบิ่งเนาะว่าวิธีใดจะดีกว่าเนาะเห็นใน TikTok ในหยังเพิ่นเฮ็ดก็ อ่าเราก็ต้องได้ทดลองเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มีดินเนาะนี่ อ่า อันนี้จะใหญ่ไวกว่านี่เนาะนี่เท่ากันอายุเท่ากันเนาะใช้น้ำกับใช้ทรายเนาะ ใช้ทรายผสมฝุ่นคือเก่าแต่อันนี้ใส่น้ำแพงกล่องเนาะเพื่อให้เพิ่นดูดบ่ต้องหดเลยเนาะคันหดเพิ่นจะล้ม อ่านี่จะเติบโตใหญ่ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่า เดี๋ยวมันใหญ่ ให้มันใหญ่เป็นจริงก่อนอีกน้อยหนึงแหละจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะว่า วิธีใส่น้ำเลี้ยงใส่น้ำที่บ่ได้ใช้ฝุ่น กับวิธีใส่ดินทรายและใส่ฝุ่นมันจะแตกต่างกันส่ำใดเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ไปซะก่อนเนาะพี่น้อง